วิธีสังเกตการให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากง่ายมากครับ ผมดูแม่งมา สอง ปีกว่าแล้ว คือในปีแรกเนี่ยปกติมากนะ ไม่มีอะไรครับ อาจจะมีปัญหากับโรนัลโดต้องมาตอบคำถามเกี่ยวกับโรนัลโดอะไรนิดหน่อย แต่ตอนนั้นฟอร์มกำลังดีไง ปีนั้นนอกจาก สอง นัดแรกที่จมโบยอ่ะอาจจะมี หกสาม ที่แพ้ซิตี้ที่บอกว่าเราต้อง move on อาจจะมี เจ็ดศูนย์ กับอ่าลิเวอร์พูลที่เราบอกว่าผมก็รับกับสกอร์ไม่ได้แต่เราก็ต้อง move on ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีอะไรมากมาย แต่ปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วครับ ตอนที่ฟอร์มไม่ดีเขาจะบอกว่าเฮ้ยผู้เล่นเราบาดเจ็บเยอะนะ คุณก็เห็นอีกว่าถ้าผู้เล่นเราไม่บาดเจ็บเนี่ยฤดูกาลที่แล้วอ่ะผมจบอันดับที่สามของตารางนะครับ และผมได้หนึ่งแชมป์กับหนึ่งรองแชมป์นะ แต่ฤดูกาลที่แล้วยังไม่หนักข้อเท่าไหร่ครับ พอมาฤดูกาลนี้ครับ สังเกตได้ง่ายๆครับ นัดไหนเขาชนะ นัดไหนมีผลการแข่งขันที่ดี โมเมนตัมดีๆ เขาก็จะสัมภาษณ์แบบโค้ชทั่วไปครับ ผมพอใจกับนักเตะมาก แต่นักเตะยังมีจุดที่ต้องปรับปรุง เราจะรักษาโมเมนตัมนี้ให้ได้แล้วเราจะทำให้ดีขึ้น ก็ปกติทั่วไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ผลการแข่งขันที่ไม่ดี โอ้โห ปีนี้หนักมาก ตั้งแต่ผมย้อนไปได้ช่วงซัมเมอร์นะ ตั้งแต่ประกาศว่ามันได้คุมทีมต่อ ไอตอนมันไปออกรายการในสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ไปวิเคราะห์ทีมชาตินี่แหละ มันบอกว่าเนี่ยผมกำลัง pre-season อยู่เนี่ย ผมกำลังเที่ยวอยู่เลยนะ แต่บอร์ดบริหารแมนยูไม่มารบกวนผมอะมาเคาะประตูหน้าบ้านผมแล้วบอกว่าเฮ้ยคุณได้คุมทีมต่อนะ เราได้ไปคุยกับบอกเอยเราได้ไปคุยกับโค้ชเก่งๆหลายคนแล้ว แต่เราก็รู้สึกว่าเรามีโค้ชที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ต้องเปลี่ยน นี่ความมั่นหน้าของเอริกเทนฮากแบบขั้นสุดมาตั้งแต่ซัมเมอร์ครับ พอเปิดฤดูกาลมาโอเคแพ้ซิตี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวฤดูกาลเนี้ยผิดพลาดเราก็จะเอาใหม่ ชนะฟูแล่มก็สัมภาษณ์ดีอยู่นะ ไม่ปกติเนี่ยครับเราเริ่มต้นได้ดี หวังว่าเราจะเริ่มต้นได้ดีอย่างต่อเนื่องต่อยอดได้ พอไปแพ้ไบรตันไอสัตว์มาแล้ว มันเป็นความผิดพลาดส่วนตัว โทษนักเตะอีกไอสัตว์ก็นักเตะก็ผิดจริง แต่แม่งโยนความผิดให้นักเตะนะครับ พอมาแพ้ลิเวอร์พูลมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนเจอลิเวอร์พูลเลยก่อนเกมเลย ผมเป็นโค้ชที่มีความสำเร็จน้อยกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาแค่หนึ่งปีในอังกฤษ โอ้โห หนักข้อมาก ก่อนเจอกับสเปอร์ เอาจนอังเก้ครับ โค้ชสเปอร์แม่งยังบอกเลยอ่ะ โค้ชเทนฮากเขามาจะพูดเสมอว่าในรอบสองปีที่ผ่านมาเขาเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่าเป๊ปแค่คนเดียว ซึ่งก็จริงนะ เนี่ยมันพูดจนโค้ชชาวบ้านเขายังรับรู้หมดอ่ะ มันพูดมันกลัวคนอื่นไม่รู้อ่ะ แม้กระทั่งอังเก้แม่งยังรู้ว่าเทนฮากชอบพูดอย่างเงี้ย อ่า พอแพ้สเปอร์ โอ้โห นี่ล่าสุดหนักเลย ก่อนหน้านี้แค่สองปีสองแชมป์ใช่ไหม ก่อนเกมกับปอร์โต้ครับ อ่ะหลังจบเกมกับสเปอร์ก่อน แม่งก็โบยละ โน่นนั่นนี่อ่าเรากำลังอยู่ในทิศทางที่ดีนะ เราต้องใช้เวลา ขอเวลา สองถึงสาม เดือนแล้วคุณจะได้เห็นแมนยูของจริง เมื่อวานนี้ ก่อนแข่งกับปอร์โต้ เอาก่อนเลยครับ เอาก่อนเลย ผมไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้ว นี่เก้าอี้กำลังร้อนไง เก้าอี้กำลังร้อนนี่ ผมอะไรไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้ว เพราะผมคือโค้ชที่ประสบความสำเร็จ ผมได้หกปีแปดถ้วย ผมได้แปดถ้วยในหกปี ผมยังต้องพิสูจน์อะไรอีกเหรอ เรากำลังอยู่ในทิศทางที่เหมาะสม พอเสมอปอร์โต้ มาแล้วครับเมื่อเช้าผมเพิ่งลงคลิปไป เอ่อ ยังไม่ต้องมาอย่าเพิ่งมาตัดสินเราในตอนนี้ คุณก็เห็นว่าสองฤดูกาลที่ผ่านมาเราอาจจะเริ่มต้นได้ไม่ดีระหว่างทางไม่ดีแต่เราจบด้วยการเข้าชิงทุกปีนะและเราก็ได้แชมป์มาทั้งสองปีฤดูกาลนี้คุณอาจจะเห็นเราเริ่มต้นได้ไม่ดีแต่ตอนท้ายคุณอาจจะได้เห็นเราเข้าชิง ในรายการใดรายการหนึ่งก็ได้พูดง่ายๆก็คือเดี๋ยวฤดูกาลนี้เดี๋ยวกูก็จะพาทีมเข้าชิงให้มึงดู ประมาณนี้ครับง่ายมากครับเวลาฟอร์มปกติสังเกตง่ายๆก็สัมภาษณ์เหมือนโค้ชทั่วไปแหละแต่ทุกครั้งที่เก้าอี้ร้อนทุกครั้งที่พ่ายแพ้แม่งจะเอาความสำเร็จแม่งจะเอาแชมป์มากลบเสมอซึ่งมันผิดเวลาถามว่ามันถูกไหมที่มึงได้หกปีแปดแชมป์เนี่ยก็ถูกต้องครับไม่มีใครเถียงมึงถามว่ามึงเป็นโค้ชที่กระจอกไหมไม่ใช่ครับแต่มึงควรมั่นหน้าให้ถูกเวลาเท่านั้นเองกดติดตามช่องให้ด้วย